สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาทำตำแตงทานกันดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมกระเทียมพริกสดแล้วก็ พริกแห้งนะคะ แล้วก็จะมีแตงร้านนะคะ แตงลูกใหญ่1ลูกนะคะ วันนี้จะทานกับขนมจีนและมีเครื่องเคียงก็มีถั่วงอกผักกูดลวกแล้วก็จะมียอดมะระอ่อนนะคะ แล้วก็มะเขือพวงนิดหน่อยค่ะเรามาตำพริกกันก่อนนะคะ ใส่พริก จินดาแห้งลงไป อันนี้ชอบเผ็ดมากก็ใส่ 10 เม็ด แล้วก็พริกจินดาสดสีแดง 5 เม็ดนะคะ อันนี้ความเผ็ดแล้วแต่นะคะ ทุกคนเพิ่มเติมได้เลย แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป 3 กลีบนะคะ น้ำตาล 1 ช้อนชานะคะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชาเพื่อที่จะได้ตำพริกได้ง่ายขึ้นนะคะ ตำให้พอหยาบนะคะ จากนั้นเราก็ ใส่ในส่วนของมะเขือเทศลงไปเลย หั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามสะดวกเลยนะคะทุกคน แล้วก็มะนาวลงไป2ซีกนะคะ แล้วก็จะมี มะเขือเปราะนะคะ มะเขือเปราะเราหั่นเป็น แว่นๆนะคะ พอดีมีมะเขืออยู่ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ ใส่ปลาร้าลงไป ปลาร้าก็2ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยผงนัวนะคะทุกคน ผงนัว1ช้อนชาค่ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บก็ประมาณ1ช้อนชานะคะ จากนั้นก็โคเลก่อนนะคะ โคเล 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 โคเลให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะ แล้วก็ให้เครื่องเข้ากันดี หอมหอม แล้วก็ใส่ในส่วนของแตงกวาลงไป แตงกวาเราจะสับแบบมะละกอหรือว่าจะหั่นเป็นท่อนๆก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันแล้วแต่ แล้วก็โขลกเบาๆนะคะ โขลกโขลกแล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากัน วันนี้เราจะทานกับขนมจีนหรือขนมเส้นแล้วก็ ไก่ทอด เรียบร้อยค่ะทุกคน หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีสะตอดองด้วยนะคะ สะตอที่วันก่อนเราดองเอาไว้นะคะ จะเป็นเม็ดๆ จากนั้นเราก็ <laughs> ขออนุญาตไปกลับไก่นิดนึงนะคะทุกคน เราก็มาตัก ใส่ภาชนะที่เตรียมไว้นะคะ นี่ เททั้งครกเลย แซ่บจุใจ แล้วก็หยิบไก่ทอดมา1ชิ้น นี่ค่ะ อาหารมื้อนี้ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน ตำแตง ผักสด แล้วก็ทานกับขนมจีนนะคะ ไก่ทอด แล้วก็มีสตอดอง อันนี้คือสตอดองนะคะ ที่เราดองไว้เมื่อวันก่อน แล้วก็ยอดมะระ ถั่วงอก มะเขือพวง ผักกูดลวก ขนมเส้น 1 มื้อนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพ จะทานเผื่อทุกคนนะคะ หรือว่าใครยังไม่ทานข้าวเย็นก็มาทานด้วยกันนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ไปทานส้ม ไปทานตำแตงกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ